สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาเลี้ยงวัวในช่วงค่ำนะคะ ก็ เอาเข้าแปลงหญ้านายค่ะ วันนี้ หลังจากที่ตัดไปแล้วนะคะหญ้านายก็เริ่ม แตกออกมาเยอะนะคะก็เลย ในห่วงจังหวะที่ฝนตกใหม่ๆ ก็เลยเอาวัวเข้ามากินนะคะ เพื่อที่จะ อำนวยความสะดวกให้คุณตานะคะ วันนี้คุณตาติดธุระก็ได้เอาเข้ามาแปลงหญ้าของเรานะคะ ซึ่งหญ้านายก็พูดถึงว่าถ้าเราเอาวัวเข้ามา ในระยะเวลาสัก แป๊บหนึ่งหรือวันหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ทำให้หญ้าเสียหายนะคะ เนี่ยค่ะ ข้อดีของการมีแปลงหญ้าไว้ใกล้ๆบ้านใกล้ๆคอกนะคะ เวลาเราติดภารกิจอะไรต่างๆนะคะ ก็ล้อมเชือก ไฟฟ้าแล้วก็มีเครื่องควบคุมนะคะ ก็มีหลายท่านถ้าเข้ามา ในคอมเมนต์นะคะว่าเพิ่งเคยเจอแล้วก็เพิ่งเคยเห็นว่ามันมีลวด ที่เป็นเชือกที่เชือกที่เป็นลวดนำไฟฟ้านะคะ ก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ ก็น่าจะมีมานานแล้วแหละนะคะ แต่ว่าเนื่องจาก แต่ก่อนราคาค่อนข้างสูงนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือราคาถูกมากแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่แนะนำใช้ให้ใช้เชือกเนี่ย คือมันเก็บง่ายนะคะ เก็บง่ายแล้วก็เอาออกมาใช้งานง่าย เราจะเอาไปกางที่ไหนก็ได้นะคะ ม้วนม้วนม้วนใส่ หลอดใส่ ขวดใส่อะไรก็ได้หมดเลยนะคะ ม้วนเอาขวดเป็นหลอด ม้วนเก็บก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้วิธีการม้วนเหมือนเชือกวัวเราก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่พันกันนะคะ แต่ถ้าเป็นลวดเนี่ย ค่อนข้างที่จะลำบากก็คือถ้า เอาตึงไว้ก็คือตึงต้องตึงอย่างนั้นเลย ถ้าเวลาเก็บก็คือยากนะคะ ยากแล้วเวลาเอามากางอย่างเงี้ยมันพันกันนะคะ แต่ถ้าเชือกก็คือสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ใช้ที่สำคัญเลยก็คือระยะเวลาการใช้งานค่อนข้างนานนะคะ ที่คอกก็ซื้อมาน่าจะประมาณปีนี้เข้าปีที่ 6แล้วนะคะ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ แต่ว่าก็จะมีบางเส้นที่เราตัดแล้วต่อก็จะมีรอยขาดบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่อยากเอาไปไกลนะคะ เพราะว่าวัวที่คอกก็มีเป็นโรคไข้ขาแข็งนะคะ ก็จะให้เขา ได้อยู่ใกล้ๆคอกนะคะ เพื่อที่จะให้เขาฟื้นตัวได้เร็วนะคะ ก็ตอนนี้สังเกตอาการทุกตัวเลยนะคะ เช้า เช้าถึงวัวเย็นถึงวัว เช้าเที่ยงเย็นเลยนะคะ ก็ไม่อยากให้มันลุกลามเนาะเพราะตอนนี้ก็คือเป็น2ตัวพร้อมกันนะคะ ซึ่งเชื้อโรคพวกนี้มันก็สามารถพบเจอได้ตามพื้นที่ต่างๆ นั่นแหละค่ะ มันก็มากับพาหะ ไม่ว่าจะเป็นพวก ยุงริ้นไร เห็บพวกอะไรอย่างนี้นะคะ พวกเหลือบอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลกันเป็นพิเศษหน่อย พื้นที่ไหนที่ยังไม่ได้ระบาดก็ยินดีด้วยนะคะ ดีใจด้วย ซึ่ง ความทุกข์ของคนเลี้ยง เรื่องราคาวัวก็พอแรงแล้วยังมามีโรค ประจำฤดูกาลโรคระบาดต่างๆนะคะ ก็อย่างที่ทางช่องได้ทำคลิปไปเรื่องโรคระบาดนะคะ ก็ไม่อยากให้ตื่นตระหนกนะคะ ไม่อยากให้ตื่นตระหนก แต่ว่าให้เราได้มีองค์ความรู้ก่อนนะคะ ได้ทราบข่าวก่อน แล้วเราจะเตรียมรับมือได้อย่างทันท่วงทีนะคะ พอเวลามี โรคระบาดหรือไม่วัวเราเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยเราจะได้สังเกตแล้วก็ได้รักษาทันท่วงทีนะคะ ได้กักวัวไว้ ออกจากฝูงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความประสงค์ ของทางช่องที่ทำคลิปเรื่องของโรคระบาดขึ้นมานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็เจอกับคอกด้วยในเรื่องของไข้ขาแข็งหรือไข้3วันนะคะ ก็เลย ทำคลิปขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็นความรู้ให้กับหลายๆท่านนะคะ บางท่านก็อาจจะยังไม่มีความรู้เรื่องนี้ยังไม่เคยประสบพบเจอนะคะ ก็จะได้ทราบแล้วก็ได้รักษาวัวได้ทันท่วงทีเนาะ ก็มีพี่ท่านหนึ่งก็ คอมเมนต์มาว่าทำให้ตื่นตระหนกนะคะ ก็ตรงนี้ก็ทางช่องไม่มีเจตนาที่จะทำให้ตื่นตระหนกนะคะ แต่ว่าออกมาเป็นการแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์บอกต่อกันในฐานะคนเลี้ยงวัวอย่างเรานะคะ เราชาวเลี้ยงวัวด้วยกันก็ ไม่อยากให้เกิดที่คอกไหนนะคะ แต่เนื่องจากมันมีการระบาดแล้วนะคะ มันก็เหมือนช่วงที่มีการระบาดของโรคแอนแทรกในช่วงแรกอะนะคะเขาก็กักวัว ห้ามขนย้ายห้าม อะไรต่างๆ ห้ามกินเนื้อวัว ห้ามกินเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมต่างๆ พวกนี้นะคะ อันนี้เราในฐานะคนเลี้ยงวัวด้วยกันก็ เอามาบอกมา แจ้งให้ได้ทราบก่อนนะคะเผื่อมันเกิดขึ้นกับคอกเราเราไม่ทราบได้นะคะ มันอาจจะไม่มีอะไรมา เป็นตัวพาหะ แต่ว่าในพื้นที่ของเรามันเผอิญว่ามันมีเชื้อแบคทีเรียพวกนี้อยู่ ถ้าวัวเราภูมิต่ำมันอาจจะเกิดขึ้นกับวัวเราก็ได้ หรืออาจจะเกิดที่คอกไหนก็ได้นะคะ มันมีความเป็นไปได้ทั้งหมด นะคะ ทีนี้ก็เลย ได้ฟังข่าวจากโทรทัศน์แล้วก็เลย รีบที่จะมา แจ้งมาบอกต่อนะคะ หลายๆพี่หลายๆท่านก็บอกว่าเป็นข่าวจริงไหม ตอนนี้ก็ เขากำลังกักตัวคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่กินเนื้อวัว ในละแวกของ โซนพื้นที่เกิดเหตุแถวมุกดาหารนะคะ ก็เขาก็กักตัวอยู่นะคะ แต่คนที่ได้รับเชื้อ คนแรกเลยนะคะ ที่มีอาการก็คือคนนั้นน่ะเสียชีวิตนะคะ ทางข่าวเขาก็รายงานว่าเสียชีวิตนะคะ แล้วก็ปศุสัตว์เขาก็มีการกักแล้วก็ควบคุมโรค ในบริเวณพื้นที่ตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็คือตามที่ ได้รับฟังข่าวมาก็เอามาบอกต่อนะคะ ทีนี้มันไม่เกิดกับเรายิ่งดีค่ะ มันไม่เป็นการตื่นตระหนกนะคะ แต่เป็นการเตรียมรับมือซะมากกว่านะคะ ถ้าเรารับมือ ได้ดีนะคะ บางทีมันเป็นก็จริงค่ะ แต่ว่ามันก็มียารักษา มีการรักษา แต่ว่าในห้วงระยะเวลาการรักษาเราควรปฏิบัติยังไง ทำยังไงประมาณนี้นะคะ ถ้าเราทราบก่อน มีความรู้ มีข้อมูลที่ชัดเจนก่อน เราก็สามารถที่จะทำการรักษาวัวเรา แล้วก็ปฏิบัติตนในฐานะคนเลี้ยงได้อย่างดีนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ทางช่องมุ่งหวัง แล้วก็อยากให้ชาวเลี้ยงวัว ไม่เกิดการสูญเสียใดๆทั้งสิ้นนะคะ ราคามันก็แย่อยู่แล้ว แต่เรื่องของการสูญเสียไม่อยากให้เกิดนะคะ ไม่อยากให้เกิด ก็นำมาฝากมาบอกต่อแบบนี้นะคะ แล้วโดยทางช่องที่คอกนะคะ ก็ประสบปัญหาเรื่องของวัวเป็นไข้ขาแข็งสองตัวพร้อมกันเนี่ยค่ะ ก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่ต้องมาบอกมาแจ้งกันนะคะ เพื่อที่จะได้ให้คอกอื่นๆระวังด้วยนะคะ ค่ะ ในการเลี้ยงวัวเนี่ย ยิ่งเราได้รับความรู้ได้รับ เขาเรียกว่า แนวทางวิธีการในการดูแลวัวดี แล้วก็รวดเร็วขนาดไหน เราก็จะรักษาวัวเราแล้วก็ดูแลวัวเราได้เป็นอย่างดีนะคะ เพื่อให้ห่างไกลโรคพวกนี้ได้มากที่สุด มันอาจจะเลี่ยงไม่ได้นะคะ มันอาจจะเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าให้มันเกิดน้อยที่สุดนะคะ ก็นำมาฝากมาแจ้งเตือนนะคะ มาบอกต่อนะคะ เพื่อให้สำหรับท่านที่ยังไม่มีองค์ความรู้ ยังไม่มีประสบการณ์ที่เกิดเหตุการณ์โรคระบาดหรือโรคไข้ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับวัวนะคะ ก็นำฝากมาแจ้งเตือนทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ